ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
นิโรชันเตเตสังโฆปะสังโมสุโข อาทิอนิจจวัตสังขาราโอปาตวายตัมมิโนโอปาจิตวานิโรชันเตเต
มีบุญร้อยวันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาจังเฮ็ดรูปแบบหินอ่อนนั้นมาติดบ้านเพิ่นบ่ยากดอกอันนั้น แต่ว่าพูดถึงก็เลย เดี๋ยวเราไปไว้พู้นบ่อยากให้เราอยู่นี่ <laughs> เออ
อืมอืม
คือบ่มีคำสิเว้า
แม่ก็สู้ๆค่ะ ขอโทษหลายๆเด้อเอาลูกไปอยู่นำลูกก็ตายนี่
ถ้าเราบ่ได้อยู่โอกาสนี้บ่มีเด้อลูก แม่บ่ได้คิดตรงนั้นถ้าเราอยู่บ้านนำแม่มื้อนี้ให้ไปงานบ้านหลังนั้นเพิ่นเป็นคนที่มีอันนั้นอันนี้เกียรติหรือหยังแขกสิไปเพิ่นหลาย
อืม
อันนี้หมู่เจ้าได้มาสร้างบารมีให้แม่อยู่นี่ คนได้มาคนมาหนึ่งมาเบิ่งแพรวพราวสองลูกวง เพื่อนร่วมงานนำ เออถ้าซั่นงานนี้แม่สิบ่เป็นแบบนี้
อยู่ผู้เดียวแฮ่งแฮ่งสิ
นี่ล่ะล่ะแม่มันเป็น
อาจสิมีบ่กี่คนมีแต่พี่แต่น้องเอ้าถ้าบ่มีหมู่เจ้ามีบ่ยามมื้อแลงเพิ่นมาส่งหลายก็จริงหนึ่งเพิ่นก็มาเบิ่งหมู่เจ้า
คักแล้ว
อืม
เออสอง จ้ะก็มีมากนั่นล่ะนะอาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก
เบิดอ่าเบิดกรรมเบิดเวรล่ะแม่
อืมมัน
มีแต่หมู่เฮานี่ล่ะยัง
อืมมันก็เฮ็ดบุญมันส่ำนั้นเนาะอืมจ้าจ้าจ้าครับเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเด้อเวลาไปทำงานเด้อ
ชดใช้กรรมต่อไปอืม จ้า
แม่ติดตามเจ้าบ่แม่นว่ามาติดตามไปแม่เด้แม่ติดตามเจ้ามาแต่ก่อนหันแม่บ่ฮู้ว่าเจ้าเป็นเพื่อนนี่แม่ซ้ำบัดนี้แม่ไปอยู่นำพี่แม่จะงูว่าหมู่เจ้าเป็นหมู่กัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แม่เบิ่งแต่สมัยหมู่เจ้าแทงเอียนแต่แม่บ่ฮู้ว่าหมู่เจ้าเป็นหมู่กัน
<laughs>
เออเอาแต่แม่บอกซะนี่เจ้าก็สิฮู้ว่าแม่สมัยแต่เพ่งแท่งเอียน
เออ จ้า ค่ะแม่ ค่ะ
เจ้าก็สิฮู้แม่นบ่
ค่ะแม่นตลาดปิด
อืมแม่ก็ติดตามมาแต่พุ่น มี เอฟ ซี หลายแห่ง หมู่แม่นี่ทั้งนั้นเลย อันคนหนึ่งเพิ่นรู้จักแม่อยู่ศรีสะเกษเนี่ยเพิ่นเป็นผู้จัดการร้านอาหารอยู่แต่ก่อนอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ไปอยู่นอกแล้วโทรมาเมื่อคืนแล้วก็ว่า ป้าดาเบิ่งแล้วดาเบิ่งเพจอยู่ ดาว่าแม่นป้าบ่ อ่า แม่นป้าบ่แม่นลูกป้าบ่ที่แม่ลีน่ะคนรู้จักแม่ลีนำอยู่แล้วคนจะไม่รู้จัก คือได้ออกนำอยู่ หมู่ได้
อืม
ลูกนกอันเพิ่นได้โทรมาหาผู้จัดการรองนำผู้จัดการน่ะเมื่อคืนนี่ไลน์มา แล้วก็หมู่อยู่อยุธยา ก็มา ว่าอันแม่นอันแม่นแม่นเพื่อนแม่บ่ แม่นเพื่อนแม่บ่ผู้นี้ลูกเพิ่นแม่รีแม่นลูกผู้นี้บ่
อืม
อ่าโมมาโมเป็นครูอยู่แต่ย่ามาเมื่อวานมาหา อ่าก็ได้ฮู้เบิ่งเพจอยู่นี่
ต้น ต้นกำเนิดแม่ลีก็มาจากในรุ่ย
แม่นแต่อาจารย์นี่ลุยเริ่มแรกพ่อเสีย ให้ให้มาอยู่บ้านน้ำยายบ่มีเงิน ผมสั้นๆเสื้อแดงมันตัวนั้นเออ
เงินสั่นเสื้อแดงขี่มอไซค์สีเหลืองไปตะกี้
เสื้อแดงแต่ ด้านหนึ่ง สีหนึ่งข้างหนึ่งเป็นแดงแดงข้างหนึ่งเป็นลายสก๊อตมีแค่นั้นเสือมันที่นุ่งเท่ากูมือนี้ตัวนั้นแม่เอาไปมันแล้ว มันไปอยู่น้ำอยู่ผมสั่นมาจอกแม่นี่เมื่อโลดจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยทุกคน
แม่น
ค่ะ
ค่ะแม่แม่สู้ๆเด้อ
เด้อ เวลาออกงาน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ